เอาแจ่วมาให้ข่อยดูบาดหนึ่ง
ฮะ
เอาแจ่วมาดูบาดหนึ่ง
เอาแจ่วเฮ็ดหยังอะนะ
มาคุยบาดหนึ่ง แจ่วลูกชิ้นในตู้นะ
แจ่วเฮ็ดหยังอะนะ
ว้า หัว
อดใจบ่ไหวนี่แล้ว
เอาอีแล้วมา ยังอีแล้วเนาะ
ได้แล้ว
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้นางเอกจิ้มหอยพี่น้อง หอยสลี อัฐตา <laughs> มีตาปิงปิงอีกบ่
สลี
หากระตาหนกเขา
มื้อนี้สิก้อยหอยกินแลงพี่น้อง โอ้ หลานก็ได้ใหญ่
สิก้อยหอยบ่นะ สิก้อยหอยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่บ่
อย่าออกมา อย่าออกมาเด้อ
อ้า
พี่ขนาดจนขาดหมา
หัวใหญ่แท้นะ
แต่บ่ได้เอาไข่ เอามัน เอาแต่หัวพี่น้อง
ตามันก็ออกแน่
ตามันเอาออกทีหลัง บ่ออกเป็นหยัง จังเมา
ตัวตามันน่ะ
บ่าวทศพร สบายดีพี่น้องหน่อยสิ กล้องหน้าใช่ไหม
ป้า
ทู
ลูกๆ
อ่ะ ยิ้มหวาน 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 ปิ๊งปิ๊ง ตาหวานดู เห็นตาหวานหน่อย
ยิ้มงามๆ
ตาหวาน ตาหวาน ตาหวานนะแม่ ตาหวานนะแม่ ตาหวาน ตาหวาน โอ้ย
ไปหาปากหาคอ
เอา เอา เอา
อย่าช่องใกล้หลาย
เอ้ย นี่ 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 ยิ้ม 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 ยิ้มดู ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มได้ไหม เอา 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 เอา
ตาใหญ่จะ
เอา เอา เออ ไผอันนั้นน่ะ ไผ ไผอันน่ะ
อยากตำกิน ใส่ข้าวปุ้น
ไผอันนั้นน่ะ บ่าวพร
มีตลาดซื้อตำกินอีกคือเก่า
บ่าวพร บ่าวพร
เขาบ่แล
เออ บ่าวพร
บ่าวพร
บ่าวพร เอ้ย บ่าวพรขี้ดื้อ
ถูดู ถ้าอยากกินขนมต้องถู
บ่าวพรขี้ดื้อ
ขับรถ ขับรถ บุญบุญ
บ่าวพรขี้ดื้อ
เสียง
เสียงขับรถพี่น้อง
ใช่ได้แต่บ่มีรถน้อยเนาะ
เสียงขับรถอะนะ นั่นน่ะ
จงไว้
ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเขียวแล้ว ไฟแดง ไฟเขียว
ไฟหลีก ไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายบ่
เอ้า นั่งลงไป
ไฟเขียวก็เลี้ยวซ้าย
เอ้า นั่งเลย ตานะ ตานะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออ
ถูกนะแม่ คันอยากได้ คันอยากได้ขนมกินนะ
เออ ถูกอีกพี่น้องเอ้ย
แม่ เอาน้ำ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
จิ้มมาดูแม่ในตู้นะแม่
ยิ้มเด้อ ยิ้มดู
สิทดสอบ
ยิ้มดู โอ้ย โอ้ย ตัวป่วน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า
แน่ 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 แน่
เอ้า เอ้า เอ้า
เมื่อย
งอละบาดนี้ เอ้า
แน่
หอยสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย หากะต้มแล้ว ต้มแล้วแล้วก็จิ้มพี่น้อง จิ้มสิก้อย
จิ้มสุก้อย
หลายเติบเนาะ โอ้ เคิ่งกะคุพี่น้องเอ้ย กาบ
เคิ่งกะคุและกาบ
กาบเคิ่งกะคุ นี่ยังอะนะ ทั้งขี้ทั้งไส้
ทั้งขี้ทั้งไข่เลยจ้า
ออกครับ ออก
ขอซีมจักบาท
เอาอะไรตานะ
เอาเรื่อยนี่
เอาออกแล้วตัวนั้น
ให้ตากล้องซีมมึงดู
ถ่ายไหม
หัวหนึ่ง เข้า เข้าไปนี่ เข้า เข้าสู้นะ เข้า เข้าไป
เอา
เอา
เป็นยังไง
เด้งดึงก็แบบว่า
ฮะ
กันที่พูดนี่คัก
อันนี้น้ำจิ้ม หวาน น้ำจิ้มพี่ชายนะ อ๋อ แล้วตาตัวนี้นะ
ไม่ใช่ สิชิมนี่
เอาออกแล้วซ้ำ
ปู้ บักฮานี่ก็บ่แล้ว
เอานะ ห้ามเข้า เข้า เข้า
หีบซีมเลย ไปบัดนี้
ไปเลย กินขวดลูกหลานนะ
แฮม
ไปห้ามไป
บ่าวพร เอาแล้ว บ่าวพรแล้ว
แล้วจังละ
ได้แท้ปะ
ไป หน่อยสิบ่ได้ก้อย สิไป แพ้กะได้
เต็มปาก เต็ม
ปาก ถอกถิ่มโลด แจ่วบ่แซ่บนะ
ยำซีน
เฮ็ดหยังอันน่ะ โอ้ย
แกงถิ่มเลย
มาแม่ มาแม่
มันหย่ำบ่ได้เนาะ มันหยาบ
ลูกยา
โอ้ ซอยเลยพี่น้อง ซอยแล้ว เบิ่งเคียงดูพี่น้อง คือหน่อยเลย หน่อยดีแท้นะ นี่มีน้อยกว่านี้อีกบ่นะ
เบิดแล้ว
น้อยสุดแล้วว่าซั่น
นี่เป็นไง
ซอยพี่น้อง ซอย
ซอยใหญ่ เขาเจ้าผมให้ซอยใหญ่
ซอยใหญ่มันสิเบิดไว
คนเหนือขนาดเนาะ
มันบ่แซ่บ มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง ซอยน้อยๆ พี่น้อง มันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนัง มันจั่งนัว
บ่ได้ใส่ปี้บ่แซ่บ
อิหยังก้อยหอยใส่ปี หวาย ไผพาเว้าอะ
บ่อะไรใส่ปี้แซ่บได้แนวมันเนาะ จังแรกบ้านอื่นเถอะเขาเจ้าบ่เคยบ้านเฮาก็ใส่ได้
ใส่หมักถั่วแซ่บ
บ่ถั่วปีเนาะ
ก้อยใส่ปีเพิ่นว่าแซ่บพี่น้อง
ใส่อันนั้นก็แซ่บ
บ่ทอใส่บักถั่วบ่ฝั่งซ้ายว่าพี่น้องเอ้ย
สี
นางเอกว่าก้อยใส่ปีน่ะแซ่บว่าซั่น
เราเคยเนาะ
มันเป็นยังอย่างอยู่ซื่อด่ามันเป็นหน่อบ่
หลานก็ ปะ ใช่มา
ที่นี่ไผ
ซอยน้อยๆงามๆ ก้อยมันจะเข้าเนื้อเข้าหนังมันจั่งแซ่บพี่น้อง
มีแต่ผัก
ซอยใหญ่นั้นบ่แซ่บว่าซั่น
เปลืองหอยเนาะเอ้ย มีแต่ผักหอมเปลืองหอยเนาะ เบิดไวเนาะบ่อิ่มเนาะ
เนี่ยจะนะ
เอามีปียังวะ กำลังก้อยพี่น้องตอนนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไป อุปกรณ์ใส่บ่หลายเนาะหมักถั่วก็บ่มี
บ่แม่นยามมัน คือซุนแท้นี่เผ็ดบ่
ใส่โลดเบิดนั่นแหละ
พี่จักหน่อยไปหน่อยหนึ่ง มาพริกนะ
ใส่แป้งนัวบ่ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาเอาบ่
ใช่ค่ะปลาแดกบ่
บ่แซ่บ
เอาบ่
อยู่ซะก่อน หอมแล้วได้พี่น้องบาดนี้คงบ่มีหมักถั่วเนาะ ใส่เบิดนั่นแหละ
กลิ่นมะพริก หอยพี
ว้าเป็นตากินขนาด
มันรสขาวค่ะ
หอยพีพี่น้องมันเลยขาวอุ้ยลุ่ยอยู่ มันพีเนาะ
ใช้หมักนาว
ลืมอยู่ตู้เย็นมาใครเอาดูซะ ลืมสม
เจ็บเลย
เร็วๆ
ไป
ขอซีมนิดหนึ่ง
เป็นบอทง
ใส่ส้มพี่น้องมะนาวมะนาวมะนาว
บีบได้เนี่ย
ยัง
โอ้ย
บ่เอาส้มได้เด้อหอยมันอยากเจ็บท้อง
ใช่ป่ะนี่
<laughs> บ่มั่นใจบ่ยังหยอดหยอดหยอดอยู่
แล้วเมาหอยว่าจะวิ่งหัวเลย
คนกินนะแม่แกนข้าวโพด
ขอซีมบาดนี้ เอาผ้าโตเข้ามาเลยเด้อ เรียบร้อยพี่น้องไปลุยกันเลยบาดนี้กินข้าวแลงพี่น้อง
โอ้ยคนแนวเพิ่นกินอัน อันยังเกาะ ตัวใสลายมันน่ะ ตัวนี้บ่เมาเพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวนี้นะมันบ่เมาเพิ่นว่า
ไป
บ่คือตัวอันไข่เหลืองเพิ่นว่า
ไข่เหลืองสิเป็นหยังที่กูเคยกิน ใส่เรื่องมะนาว
มันบ่เผ็ดแฮะ
บ่เผ็ดบ่ ยังบ่เผ็ดอยู่ เพิ่มอีกแล้วพี่น้องเพิ่มนิดๆ พอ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 
เป็นคนลาว
มีมือบ่ตายโตพี่น้องเพิ่มได้ตลอด
พริกกับบ่เผ็ดก็ได้เอาซื่อๆอยู่เฮ้ย
เพิ่มได้ตลอด
ชิมดู
หยุดหยุด
มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิลงมือพี่น้อง ผักแก้มก็มีอัน ผักก้านกองพี่น้อง กับใบมะกอกพี่น้องยอดมะกอกนี่ ยอดมะกอกงามๆพี่น้อง ไปลุยพี่น้องไป กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ไป มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กำลังพี่น้องเอ้ย
ก้อยหอย
กำลังลงมือพี่น้อง
กินตัวลายอยู่เลย
ก้อยซอยหอยจี่พี่น้อง บ่แม่นหอยจี่ได้หอยต้ม
บ่ค่ะคือตะกี้
หอยปังเลยบ่
เฮ้ย
แซ่บบ่ใส่ปีนะ
กินกับปีใช่
บ่าวฝั่งซ้ายเพิ่นบ่เคยกินนะพี่น้องใส่ปีนี่ ก้อยใส่ปี
ยังวะ
ใส่ปีใส่หอยเกาะใส่
บ่าวฝั่งซ้ายเราบ่เคยกินก้อยใส่ปีจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า
ใส่ปีแล้วก็ใส่ผักชีแห้งแซ่บ
มะเขือคือมะเขือเนาะ
บ่เคยปีอยู่อะ ลงกินแซ่บ
อยู่หน้ามีติ
ปีกินกับหัวมันก็ขาดแล้ว
ฝากเขาแล้ว
บ่มีแล้ว อาหารแค่นี้
เข้าซะเข้า
ผมบ่เคยหา
เข้านะแม่
กินมะขามเทศกิน มานะ
ว่าเนี่ย
โอเคพี่น้อง อันที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ซ่อยเป็นกำลังแฮงใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดี
หิว
มือกล้องหิว